สวัสดีค่ะพิกุล Channel นะคะ อี พี นี้พิกุลมีร้อยบนมาฝากเพื่อนๆสามสูตรนะคะ เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วใน อี พี แปด นะคะสองสูตร แล้วก็สูตรใหม่หนึ่งสูตรนะคะ เรามาดูในงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วใน อี พี ที่แปดนะคะ หลักร้อยของพิกุลลงไว้สามสูตรนะคะ ลงไว้สามสูตร มีเข้าสูตรที่หนึ่งนะคะ เข้าเจ็ด สูตรที่สองเข้าเจ็ดนะคะ เข้าตัวรองนะคะ เพราะว่ามันชนสามสูตรที่หนึ่งกับสอง แต่ว่ามันไม่เข้ามันมาเข้าแค่สองสูตรคือเจ็ดนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราพิกุลก็จะใช้สูตรเก่านะคะสองสูตรแล้วก็มีสูตรใหม่อีกหนึ่งสูตรนะคะ เรามาดูร้อยบนกันเลยนะคะ ใครไม่ชอบก็กดผ่านได้เลยนะคะ ส่วนคนที่ดูก็อย่าลืมกดดูโฆษณาให้พิกุลด้วยนะคะ ทีนี้เรามาต่อกันที่ร้อยบนสูตรที่หนึ่งกันนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะคะ เข้ามาจาก อี พี แปด ในงวดที่แล้วนะคะ เข้ามามากกว่าสิบงวด ทีนี้เรามาดูสถิติกันนะคะงวดแรกนะคะ ออกสามห้าหกนะคะ หลักร้อยเข้าสาม งวดต่อมาออกหกสี่หกนะคะ หลักร้อยเข้าหก งวดต่อมาออกเก้าเจ็ดแปด หลักร้อยเข้าเก้านะคะ งวดต่อมาออกหกเก้าหกนะคะ หลักร้อยเข้าหก งวดต่อมาออกแปดเก้าแปด หลักร้อยเข้าแปดนะคะงวดต่อมาออกหนึ่งสี่ห้าหลักร้อยเข้าหนึ่ง งวดต่อมาออกสองห้าสองหลักร้อยเข้าสอง งวดต่อมาหลักร้อยเข้าแปดนะคะ ออกแปดเก้าห้าเข้าแปด ทีนี้เราจะมาคำนวณกันสองงวดสุดท้ายในสูตรเก่านะคะ ที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว สูตรที่ใช้นะคะ สูตรที่ใช้สูตรที่ใช้ใช้หลัก หลักแสนนะคะเจ็ดบวกหลักหน่วยนะคะ หน่วยบนห้า แล้วก็บวกเก้าคงที่ ห้าบวกเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสองนะคะ สองบวกเก้าเป็นหนึ่ง สูตรนี้นะคะ สูตรนี้บวก บวกหนึ่ง บวกสอง บวกหนึ่ง แล้วก็บวกสองนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง บวกสองเป็นสี่ บวกหนึ่งเป็นห้า บวกสองเป็นเจ็ด หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด นะคะ ออกเจ็ดศูนย์หก หลักร้อยเข้าเจ็ด ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะ ว่าจะคำนวณได้เลขอะไร และเรามาลุ้นให้บันเดินต่อกันนะคะ เป็นสูตรเก่านะคะ แปด หลักแสนนะคะ หลักร้อยหก แล้วก็บวกเก้าคงที่ แปดกับหกเป็นสี่ สี่บวกเก้าได้สามนะคะ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า สูตรที่หนึ่งนะคะ ได้สาม สี่ หก เจ็ด เก้านะคะ หลักร้อยบนนะคะ ทีนี้เรามาต่อในสูตรที่สองกันนะคะ สูตรที่สองนะคะ ก็เป็นสูตรเก่านะคะ ที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะคะ เป็นสูตรเก่านะคะ ที่เข้ามาจากงวดใน อี พี แปด นะคะ งวดที่แล้วนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ เก้างวดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่สิบ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ สถิติ ออก สาม ห้า หก หลักร้อยเข้าสามนะคะ ออก หก สี่ หก หลักร้อยเข้าหก สูตรนี้จะมีแค่สี่ตัวนะคะ ออก เก้า เจ็ด แปด หลักร้อยเข้าเก้า ออก หก เก้า หก หลักร้อยเข้าหก ออก แปด เก้า แปด หลักร้อยเข้าแปด ออก หนึ่ง สี่ ห้า หลักร้อยเข้าหนึ่ง ออก สอง ห้า สอง หลักร้อยเข้าสอง ออก แปด เก้า ห้า หลักร้อยเข้าแปด ทีนี้เราจะมาคำนวณกันในสองงวดสุดท้ายของสูตรเก่านะคะ สูตรที่ใช้นะคะ สูตรที่ใช้ ใช้หลักพันนะคะ หลักพันสามนะคะ บวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองนะคะ หก แล้วก็บวกสองคงที่นะคะ สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นหนึ่งนะคะ หนึ่งตัวแรกนะคะ สูตรนี้นะคะ บวกหนึ่ง บวกสอง แล้วก็บวกสาม หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด หนึ่ง สอง สี่ เจ็ดนะคะ ออกเจ็ดศูนย์หกหลักร้อยเข้าเจ็ด ทีนี้เรามาดูงวดนี้นะคะ เรามาลุ้นให้มันเดินต่อนะคะเพื่อนๆ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะ พิกุลว่าไปตามสูตรนะคะ หลักพันนะคะเจ็ด บวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองนะคะเจ็ดแล้วก็บวกสอง เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่ สี่บวกสองเป็น หก เป็นหกนะคะตัวแรกนะคะ หก บวกหนึ่งเป็นเจ็ด บวกสองเป็นเก้า บวกสามเป็นสองนะคะ ได้หกเจ็ดเก้าสองนะคะ เป็นสูตรที่สอง ของหลักร้อยนะคะที่เป็นสูตรเก่า ทีนี้เรามาดูสูตรที่สามซึ่งเป็นสูตรใหม่กันนะคะ ร้อยบนสูตรที่สามที่เป็นสูตรใหม่นะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ พิกุลยังไม่เคยลงนะคะ เข้ามามากกว่าสิบงวดนะคะ เรามาดูสถิติกัน งวดแรกนะคะออกสามห้าหกหลักร้อยเข้าสามสูตรนี้จะมีสี่ตัวนะคะ หลักร้อย ออกหกสี่หกนะคะหลักร้อยเข้าหก ออกเก้าเจ็ดแปดนะคะหลักร้อยเข้าเก้า ออกหกเก้าหกนะคะหลักร้อยเข้าหก ออกแปดเก้าแปดหลักร้อยเข้าแปด ออกหนึ่งสี่ห้าหลักร้อยเข้าหนึ่ง ออกสองห้าสองหลักร้อยเข้าสอง ออกแปดเก้าห้า แปดเก้าห้าหลักร้อยเข้าแปด ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะเรามาดู สองงวดสุดท้ายนะคะอ้าวพิกุลพิมพ์มาไม่หมดนะคะเพื่อนๆ แปดสามเจ็ด เจ็ดศูนย์หกหนึ่งหก หน้าครั้งที่สองสามสี่เจ็ดนะคะ เรามาดูงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ สูตรที่ใช้นะคะสูตรที่ใช้ใช้หลักพันนะคะสองครั้ง เอ้ยหลักหมื่นนะคะหลักหมื่นพี่คุณว่าผิดนะคะเพื่อนๆหลักหมื่นหก หกบวกหกนะคะเป็นสอง ใช้หลัก ใช้หลักสิบนะคะสิบบนหนึ่งครั้งเก้า ใช้หลักหน่วยบนสองครั้งนะคะห้าบวกห้าเป็นศูนย์ แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยนะคะหน้าครั้งที่สอง สองครั้งหกบวกหกเป็นสอง แล้วก็บวกเก้าคงที่ สองบวกเก้าเป็นหนึ่ง ศูนย์บวกสองเป็นสอง แล้วก็บวกด้วยเก้าตัวแรกจะได้สองนะคะเพื่อนๆได้สอง สองสูตรนี้นะคะสูตรนี้ บวกสามบวกสองแล้วก็บวกหนึ่งนะคะ สองบวกสามเป็นห้า บวกสองเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด ได้สองห้าเจ็ดแปดนะคะออกเจ็ดศูนย์หกหลักร้อยเข้าเจ็ด หลักร้อยเข้าเจ็ดนะคะ ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะ หลัก หลักหมื่นนะคะสองครั้ง หก บวกด้วยหลักสิบนะคะศูนย์ หลักหน่วยนะคะสองครั้งหกบวกหกเป็นสอง บวกด้วย ท้าย หน้าครั้งที่สองนะคะหลักหน่วยสอง สองครั้งเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่แล้วก็บวกเก้าคงที่นะคะ หกบวกศูนย์เป็นหก สองบวกสี่ก็หกแล้วก็เก้านะคะหกบวกหกเป็นสอง สองบวกเก้าเป็นหนึ่งนะคะตัวแรกได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด สูตรที่สามของเราได้หนึ่ง สี่ หก เจ็ดนะคะเพื่อนๆเราครบสามสูตรแล้วทีนี้เราจะมาดูตัวชนกันนะคะ ทีนี้ตัวชนนะคะเพื่อนๆเรามาดูสูตรที่สามนะคะสูตรที่สาม สองห้าเจ็ดแปด กับหนึ่งหก หนึ่งสี่หกเจ็ดนะคะนี่สูตรที่สาม สูตรที่สองนะคะหนึ่งสองสี่เจ็ด กับ หกเจ็ดเก้าสอง สูตรที่หนึ่งนะคะสูตรที่หนึ่ง หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ด กับสามสี่หกเจ็ดเก้า ทีนี้เราจะมาดูตัวชนกันนะคะเพื่อนๆ ใน งวดที่หนึ่งนะคะหลักร้อยเข้าสามนะคะสาม สามแล้วก็สามนะคะ ตัวอื่นนะคะ ก็จะ ไม่มีนะคะชนสามตัวเดียว ออกสามห้าหก สามสูตรชนสามตัวเดียวนะคะ งวดที่สองออกหกสี่หกนะคะหก หกแล้วก็หก ตัวอื่นก็จะมีศูนย์นะคะมีศูนย์ หกกับศูนย์นะคะเข้าหก งวดต่อมานะคะออกเก้าเจ็ดแปดหลักร้อยเข้าเก้า เก้า เก้าแล้วก็เก้านะคะ ชนเก้า ตัวอื่นก็จะมี มีแปดนะคะ มีเก้ากับแปดเข้าเก้า งวดต่อมานะคะออกหกเก้าหกเข้าหกนะคะหก หกแล้วก็หก ตัวอื่นนะคะก็จะมี มีแค่ตัวเดียวนะคะ หก เข้าหกนะคะ งวดต่อมานะคะออกแปดเก้าแปดหลักร้อยเข้าแปดนะคะแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม ชนที่แปด นอกนั้นก็จะมี ไม่มีนะคะชนแปดตัวเดียวนะคะ เข้าแปด งวดต่อมาออกหนึ่งสี่ห้าหลักร้อยเข้าหนึ่งนะคะหนึ่ง หนึ่งแล้วก็หนึ่ง ชนที่หนึ่งนะคะ นอกนั้นก็จะมี มีตัวเดียวนะคะเพื่อนๆมีหนึ่งตัวเดียวนะคะที่ชนสามสูตรเข้าหนึ่ง งวดต่อมานะคะงวดต่อมาออกสองห้าสองหลักร้อยเข้าสองนะคะสอง สองแล้วก็สอง สองตัวแรกนะคะ ตัวต่อมาก็จะมีมีตัวเดียวนะคะเพื่อนๆเข้าสอง งวดต่อมาออกแปดเก้าห้านะคะ หลักร้อยเข้าแปด แปด แปดแล้วก็แปดนะคะ ตัวอื่น ตัวอื่นไม่มีนะคะที่ชนสามสูตรมีตัวเดียวนะคะเข้าแปด ทีนี้เรามาดูงวดที่แล้วนะคะออกเจ็ดศูนย์หกนะคะ หลักร้อยเข้าเจ็ด เจ็ดแล้วก็เจ็ดนะคะ ตัวอื่นก็จะมีสองนะคะมีสองที่เข้าสามสูตรนะคะ มีเจ็ดกับสองนะคะเข้าเจ็ด จะเห็นว่าที่ผ่านมานะคะจะชนแค่หนึ่งถึงสองตัวนะคะ แล้วก็เข้ามาค่ะนะคะทีนี้เรามาดูงวดนี้นะคะชนกันที่เลขไหน สามมีตัวเดียวนะคะสี่ก็มีสองสูตร หกนะคะหกมีหนึ่ง สามสูตรนะคะหก มีเจ็ดนะคะเจ็ด มีหกกับเจ็ดนะคะที่ชนสามสูตรนะคะเพื่อนๆฉะนั้นพิกุลก็จะให้เด่นที่หกกับเจ็ดนะคะเราไม่รู้มันจะออกอะไรนะคะ หกกับเจ็ดนะคะหลักร้อยเรามาดูตัวรองนะคะตัวรอง ตัวรองชนสองสูตรนะคะเผื่อมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดนะคะ ตัวรองจะมีสี่นะคะสี่ที่มีสองสูตร สี่ มีสี่ตัวเดียวนะคะ ฉะนั้น หลักร้อยของพิกุลนะคะหลักร้อย งวดนี้นะคะงวดสิบเจ็ด เด่นนะคะเด่นที่หกกับเจ็ดนะคะลองสี่ เด่นที่หกกับเจ็ดนะคะลองสี่ สามตัวนะคะเพื่อนๆ พี่กุลว่าไปตามสูตรนะคะสูตรก็มีเข้ามีหลุดเรามาลุ้นให้มันเข้ากันนะคะในวันที่สิบเจ็ดนะคะ ใครชอบใครถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบพระคุณที่รับชมนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ